นะครับ แล้วก็มีจุดบริการน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ทีมงานสตาฟสำหรับนะครับช่างภาพของเรานะครับได้เก็บภาพบรรยากาศที่ประทับใจเป็น
ถ่ายภาพนะเตรียมนะบอกให้
ท่านได้รับชม
ภาพแรกเลยหนึ่ง
แล้วก็นะครับยังมีการเพิ่มสุดอลังการนะครับอุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับมาร่วมนะครับยินดีปรีดาและร่วม
อ้าวไม่ตอบอ่ะ เออ
ได้อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับท่านนายกโบลิ่งของเราด้วยครับ
งั้นเดี๋ยวพี่มนต์สิทธิ์ก่อนแล้วกัน
ครับสำหรับผมก็สดงดงามมากเลยทีเดียวนะครับกับชุมชนแม่น้ำชีและขอบคุณดร
Happy birthday, happy birthday to you.
นะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตื้นตันใจนะครับที่วันนี้นะครับได้มานะครับในร่วมกันในวันคล้ายวันเกิดผม แต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมต้องขออนุญาตนำเรียนว่าอย่าเรียกว่าวันเกิดผมเลยนะครับ เรียกวันแห่งความสุขด้วยกันของชาวรังสิตดีกว่านะครับ ที่เราได้มาอยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็รักกันนะครับสามัคคีกันสร้างความสุขด้วยกันนะครับ ในชุมชนของเรานะครับ แล้วก็ทำให้ ชุมชนของเราเนี่ยนะมีแต่ความรักสามัคคีมีความเข้มแข็งที่จะช่วยดูแลกันเรื่องคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นด้วยกัน นะฮะมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าคนเดียวที่จะทำ นะฮะต้องขอบคุณนะครับเทศบาลนะฮะแล้วก็ขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับชาวนครรังสิตทุกท่านนะฮะที่นะครับมาร่วมกับน้องคนนี้ที่ช่วยกันนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่ดีขึ้น